นี่ก็ไปขอบคุณน้องตองนะครับ จันปลัดตองนะครับ ท่านปลัดตองนะครับ ที่เอาอึ่งมาให้นะครับ พอได้ต้มนะครับ น้องชายเอามาให้สามถุงนะครับ มาเบิ่งพ่อครัวนำกันนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ FC พระเอกพาเสิ่นครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งพ่อครัวนะครับ เพิ่นต้มอึ่งซูดานนะครับ เดี๋ยวจะพามารีวิวว่าพ่อครัวไปไสเนาะ เดี๋ยวจะพารีวิวนะครับ นี่พ่อครัวเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับ น้อง ต้มอึ่งมาแต่ยังกิน อึ่งใด อึ่งมาใส่
อึ่งซูดาน
มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งนะ อึ่งซูดานเป็นตัวแนวไหนเนาะ นี่ครับ นี่ต้มอึ่งซูดาน เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันนะครับ มาใส่ก่อนนะ
อึ่งซูดานครับ
อึ่งซูดานนะครับ เดี๋ยวเบิ่งพร้อมกัน นี่นะครับ กุ๊กเพิ่น
อึ่งเผา อึ่งเผา
อึ่งคือกันกับอึ่งไทยบ่ครับ อึ่งเผาซูดานนี่ครับ มันเป็นหยังคือว่าอึ่งซูดานเนาะ
อ้ายมาจากซูดานมาฝาก
ผู้ใดล่ะครับ อ้าย ผู้ใดเอามาฝาก พระเอกพาเสิ่น พระเอกพาเสิ่นนะครับ เพิ่นว่าอึ่งซูดาน ผมเลยงงเลย ผมมากินครับ ผมก็เลยมา นี่ครับ เด้อนี่ นี่พระเอกผมประจำช่องผมนะครับ ต่อไปนี่ ครับ นี่ยังก็ ยังก็
คั่วโคกแตก
อันนั้นอยู่ซูดานคั่วมาลงโปงเปงเลย อันนี้คั่วโคกแตก <laughs> สังเกตโคก ไผก็มา ไผก็ยังมาจังไรจังไห้แต่มาเอาข้างหน้ามาวางมาอีก โอ้ย ปวดปวดนะครับ คั่วโคกแตกครับ <laughs> ผมเงือดหลายเลยพี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
อ๋อ มันเด็ด เอาไว้ทั้งที
โอ้ยครับ เบิ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง เดี๋ยวผมสิเอาลงดูนะคลิปน้องเพิ่นนี่ครับ สุดยอดครับ ตลกกว่าผมก็แล้วกันครับ เพิ่นนี่ครับ พี่น้องถ้าติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำนะครับ น้องเพิ่นได้มีช่องนะครับ ฝากน้องผมนำ เพิ่นสิได้มีรายได้นะครับ เพิ่นลูกกำลังน้อยครับ ต้องหาเงินเลี้ยงลูกน้อยนำนะครับ น้องผม
โอ้ย ว่ามีลูก
ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับเนาะครับ สวัสดีครับผมครับ